พี่น้องครับเวลาที่อากาศร้อน อยากให้เข้าใจแบบนี้นะครับ มีรายงานพี่น้องจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอบูฮุรอยเราะห์ นะชื่อของท่านก็คืออับดุลเราะห์มานบินซัคร แล้วก็มีคน แล้วก็มีชื่อกีล่าเนี่ยอีกมากกว่า10กว่าชื่อนะบางคนบอก22ชื่อ แต่ให้เราเข้าใจว่าชื่อว่าอะไรครับในหะดีษก็คืออบูฮุรอยเราะห์ แต่ที่รอเยียก็คือชื่อจริงๆของท่านคืออับดุลเราะห์มานบินซัคร อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละนบีบอกแบบนี้นะครับนารุกุมฮาดิฮิลละตียูกิดู นะ อิบนุอาดัมนบีพูดแบบนี้นะครับว่า ไฟ ที่มนุษย์เนี่ยใช้จุดกันเนี่ยพี่น้องครับ นะ ก็คือที่เราใช้กันในดุนยาเนี่ย ยุซอุนมินซะบะอีนะยุซอันมินฮัรริญะฮันนัม เป็นเพียงแค่หนึ่งเสี้ยวหนึ่งจาก70ส่วน ของความร้อนในไฟ นรกญะฮันนัม นะ เสี้ยวเดียวหรือว่า1ส่วนของ70อีก69เนี่ยนู่นรออยู่ แล้วพี่น้องคิดดูนะไฟในดุนยาเราเนี่ย ระดับของไฟนะครับที่มนุษย์ใช้อยู่เนี่ยถ้าเป็นหุงข้าว ก็แก๊สธรรมดาแต่บางอย่างเนี่ยใช้ในการเชื่อมเหล็ก ไฟบางอย่างใช้ในการหลอมละลายทองคำพี่น้องคิดว่ามันจะมีอุณหภูมิขนาดไหนนี่คือไฟดุนยาทั้งหมดเลย อย่าไปคิดกับไฟจากฟืนอย่างเดียวนะบางคนบอกอาจารย์ไฟจากฟืนฉันก็ว่ามันไม่ร้อนเท่าไหร่ลองไปดูไฟที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมพี่น้องที่เขาใช้หลอมเหล็กอ่ะ อันนั้นอ่ะกี่พันองศาไม่ต้องอะไรหรอกครับวัดที่เขาใช้เตาในการเผาอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ฟืนแล้ว เขาใช้เตาแก๊ส เวลาเผา เขาเรียกอะไรนะนั่นแหละ ฌาปนกิจนะครับจนกระทั่งมันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ นั่นคือไฟในดุนยาเนี่ยแค่เสี้ยวเดียวจาก70ของไฟนรกญะฮันนัม ดังนั้นเรารู้แล้วนะว่าไฟในดุนยาเนี่ยร้อนขนาดไหนร้อนเต็มที่ก็แค่1ส่วนเท่านั้นแหละ แต่ในนรกในญะฮันนัมเนี่ยมันร้อนกว่านั้น แล้วถามว่าอีก1ส่วนที่เรารู้เนี่ยทนได้ไหม ไม่มีใครทนได้พี่น้องนะครับ กอลูวัลลอฮิอินกานะละกาฟิยะยารอซูลัลลอฮ์ พวกเขาก็กล่าวว่าบรรดาซอฮาบะห์บอกขอสาบานต่ออัลลอฮ์เท่าที่เป็นอยู่ก็เพียงพอแล้วแปลว่าไอ้แค่ส่วนเดียวทุกวันนี้ก็ไม่ไหวจะร้อนแล้ว ใช่ไหม ฟะอินนะฮาฟุดดิลัตอะลัยฮาบิติสอาตินวะซิตตีนะยุซอันกุลลุฮามิสลุฮัรริฮานบีบอกว่าแท้จริงความร้อนของมันจะทวีคูณเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีก69เท่า ทุกเท่าของมันจะร้อนเหมือนกันหมด ไม่ได้แปลว่าพอเพิ่มครั้งนี้10แล้วไปเพิ่มครั้งหน้าเหลือ8เหลือ7นะเพิ่มทุกส่วนเท่ากันหมด นะครับนั้นอันนี้อย่าไปล้อเล่นกับไฟนรกนะบางคนบอกบางคนเนี่ยปากพ้อยปากไม่ดีแหมเป็นไรล่ะตกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นนี่ แป๊บเดียวเอาไฟข้างบ้านไฟที่เตาแก๊สเรายังทนไม่ได้เลย จะไปรอไฟนรก70เท่า เอามาดูอากาศร้อนมากนะครับอีกหะดีษหนึ่ง อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเล่าแบบนี้ อิสตะกะตินนารุอีลาร็อบบิฮา นรกยะฮันนัมพี่น้องไฟนรกเนี่ยนะมันได้ร้องทุกข์ชักวาแปลว่าร้องทุกข์ ร้องทุกข์กับใครอ่ะ ร็อบบิฮาก็คือองค์อภิบาล ของมันก็คืออะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะกอละมันบอกแบบนี้ ร็อบบิอากะละบะดีบะดอ โอ้พระเจ้าของฉัน นะครับ หนึ่ง ส่วนหนึ่งของฉันต่างกินอีกส่วนหนึ่งแปลว่าไฟของมันเนี่ยเผากันเอง นรกเราเริ่มมีไฟของมันเริ่มไฟของมันเริ่มเผากันเองกินบางส่วนของมัน เสร็จแล้วเป็นไงต่อครับ ฟาอาซินาลาฮาบินาฟาไซ ฉันขออนุญาตที่จะลดอุณหภูมิของมันหน่อยโดยการทำไงฮะ หายใจเขาเรียกว่า ในเนี้ยในภาษาอาหรับเนี่ยนัฟัสแปลว่า หายใจ นะ ดังนั้นพระองค์ได้อนุมัติให้ไฟนรกเนี่ยได้ผ่อนหายใจสองครั้ง ปล่อยความร้อนออกมาสองครั้งแค่หายใจนะ นิดหนึ่ง เวลาหายใจนะมันไม่แรงหรอก ครั้งหนึ่ง นะครั้งหนึ่งเนี่ย นัฟซินนัฟซินฟิชชีตะครั้งหนึ่งก็คือเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในดุนยาก็คือตอนไหน ในฤดูหนาว วะนัฟซินฟิซซอยฟอีกครั้งหนึ่งก็เกิดขึ้นในฤดูร้อน ฟะอาชัดดุมาตะจิดูนะมินัลฮัรริวะอาชัดดมาตะจิดูนะมินัซ ซัมฮารีรมุตตะฟะกุนอะลัย เพราะเหตุนี้พี่น้องครับอากาศที่มันร้อนระอุร้อนมากๆในช่วงเดือนเมษานี่นะหรืออากาศที่มันหนาวจัดๆเนี่ยที่มาผสมเนี่ย นะมันก็มาจากด้วยกับสภาพของตามดินฟ้าอากาศเนี่ยอันเกิดจากอะไรครับนรก มันขออะไร ขอหายใจ <laughs> ก็เลยปล่อยออกมาให้ดูในเรื่องของอะไรร้อนแล้วก็หนาว บางคนบอกอาจารย์ ร้อนเนี่ยมันขนาดไหน หนาวขนาดไหน พี่น้องครับความจริงแล้วเนี่ยอากาศเนี่ย30สมมติอ่ะ28องศาเนี่ยอันนี้เขาเรียกอากาศพอดีพอดีนะ คำว่าร้อนเนี่ยก็ต้องบอกที่ผมบอกอ่ะ50อ่ะร้อน คือไปไหนไม่ได้นะนั่นน่ะร้อนจริง ไปไหนไม่ได้นะออกไปนี่ผิวไหม้เลยอ่ะผิวแห้งเลยอันนี้ร้อนจริงและหนาวจริงล่ะ ถ้าหนาวจริงเนี่ยยังใส่เสื้อกันหนาวเดินไปเดินมานะอันนั้นยังไม่หนาวจริงถ้าหนาวจริงก็เหมือนกันหิมะตกออกไปไหนไม่ได้ เอาง่ายๆว่าต้องเปิดฮีตเตอร์อันนั้นคือหนาวจริง ร้อนก็ต้องเปิดแอร์ไม่เข้าห้องน้ำก็ต้องเปิดแอร์อันนั้นน่ะร้อนจริง ส่วนไอ้ที่ธรรมดาเนี่ยปกติ นะครับ อันนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนะให้เข้าใจนะว่าเวลาที่อากาศร้อนๆเนี่ยพี่น้องก็นึกถึงอะไร อ๋อที่มันร้อนเพราะอะไรอ่ะนรกมันหายใจ แค่หายใจนะ ยังร้อนขนาดนี้แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในมันล่ะโอ้โห ทำให้อีหม่านเพิ่มยังอัลฮัมดุลิลละอีหม่านเพิ่มแล้วทุกครั้งที่อากาศร้อนพี่น้องก็นึกถึงอะไรนึกถึงไฟนรกญะฮันนัมมันจะได้เป็นไงโอ้ขนาดร้อนเนี่ยเรายังเปิดแอร์ได้ถ้าวันกิยามัตไม่มีนะเปิดแอร์ที่ไหนอ่ะ ต้องเอาอามันเป็นตัวช่วยเท่านั้นเลยนะครับ